ในที่สุด บ้านพลาธรคงจะล่มสลายลงต่อหน้าต่อตาของเราเอง
แต่เรื่องมันร้ายแรงเกินกว่าจะนิ่งนอนใจได้
ควรจะมีใครเข้าไปเตือนตายศ ก่อนที่ตายศจะไม่เหลืออะไรเลย
ใครจะเตือน ใครกล้ายกมือให้ฉันดูหน่อยสิ ฉันคนหนึ่งล่ะไม่กล้า ที่ไม่กล้าไม่ใช่เพราะฉันกลัวนะ ไม่กล้าเพราะฉันแค่อยากขยง
แล้วจะไปบอกตายศเขาว่ายังไงคะคุณพี่ ก็รู้กันอยู่ว่าเมียคนนี้ใครแตะไม่ได้ หลักฐานที่เจ้าพยันก็ไม่มีเขาถามมาแค่นี้แล้วก็นั่งหงายกลับมา
แต่เขาเป็นน้องชายของเรานะ ปล่อยตามใจกันมาหลายปีสมบัติของคุณแม่ก็ล่อยหลอลงไปมาก เราน่าจะเรียกตัวมาเตือนให้ตาสว่างกันบ้าง
ก็ถ้าพวกคุณพี่อยากจะเข้าไปเตือนก็เชิญเถอะค่ะ น้องแก่แล้วคงต้องขอตัวไม่อยากให้ตายศมาถอนงอก อายผู้คน
เอา แล้วนี่พวกคุณศิลป์ไม่ว่าอะไรกันบ้างนั่งเงียบเชียว นี่พวกผู้ชายไม่คิดจะทำอะไรกันบ้างเหรอคะ
ไม่มีใครเตือนคุณยศได้หรอกครับคุณประยูน คุณยศไม่เคยนับถือผมเป็นพี่ ต่อให้พูดไป เขาก็ไม่เชื่อหรอก
เขารังเกียจแม่ผม เห็นผมไม่ต่างออกไปจากลูกบ่าวในบ้าน ก็ต้องถือว่าเราแค่นามสกุลเดียวกัน เขาจะเป็นตายร้ายดียังไง ก็แล้วแต่บุญแต่กรรมเถอะขอรับ ด้วยความเคารพ
เราจะทำยังไงกันดีล่ะฮะฮะ
ก็เรื่องมันเป็นอย่างนี้ไปแล้ว เวลามันก็เนิ่นนาน
ผมอยากจะบอกคุณพี่ผู้หญิงจริงๆเลยว่า สมหน้าครับ คุณยศจะต้องวิบัติด้วยตัวของคุณยศเอง และถ้าวันนั้นมาถึง ผมจะไม่เห็นใจแกเลย
ไพเสียใจจริงๆนะเจ้าค่ะคุณพี่เจ้าค่ะ ไพไม่นึกเลย ว่าคนอย่างนายขนอง จะกลายเป็นคนตลบตะแลงรอบกัด เสียแรง ที่เราอุตส่าห์ไว้ใจมันให้มันดูแลทุกสิ่งทุกอย่างภายในบ้าน พอมันมันหนีหายไปแบบนี้ ไพทำอะไรไม่ถูกจริงๆเลยนะเจ้าค่ะ
แล้วทองพระดำจะทำอย่างไร เธอเป็นนายผู้หญิงของบ้านนะ จะต้องดูแลเรื่องในบ้านประลาทรให้ราบรื่นสิ
อันที่จริงแล้ว น้องมาคิดคิดดู ในใบก็อยู่ที่นี่มานานพอสมควรแล้ว การดูแลปกครองคนก็น่าเชื่อถือพอใช้ได้ คุณพี่จะว่าอย่างไรเจ้าคะ ถ้าเกิดว่าภัย จะให้ในใบมันรับหน้าที่แทนในขนอง
ไอ้ใบมันเป็นคนของนายมณี ถ้าทองพระดำต้องการให้มันทำหน้าที่นั้นเนี่ย พี่คงจะต้องซื้อตัวมาจากนายมณีให้มันเด็ดขาดไป
ถ้าเป็นเช่นนั้น ก็ดีสิเจ้าคะ ภัยจะได้มีคนคอยแบ่งเบาภาระได้บ้าง
คุณท่านหญิงเรียกหากับผมหรือขอรับ
ฉันกับคุณท่าน ตัดสินใจจะให้แกมาเป็นหัวหน้าคนบ้านนี้แทนไอ้ขนอง แล้วไหนๆนางฟูก็หนีตามผัวมันไปแล้ว ฉันก็กะว่าจะให้นางย้อยมาคอยดูแลลูกฉันทั้งสองคน ตอนนี้ลูกของฉันก็โตขึ้นมาก ไม่ส่งเสียงงอแงเอะอะเหมือนแต่ก่อน ฉันเป็นห่วงลูก ก็อยากจะอบรมดูแลลูกด้วยตัวเองบ้าง ก็เลยกะว่าจะให้นางย้อย เอาลูกฉันกลับขึ้นมาดูแลบนตึกเหมือนแต่ก่อน แกก็จัดห้องไว้ให้ด้วยก็แล้วกัน
ขอรับ
ส่วนแก ก็ครอบครองเรือนเก่าของไอ้ขนองไป จะเอาเมียหรือเอาใครไปอยู่ด้วยก็ตามใจ ส่วนฉัน จะไปคุยกับนายมณี ให้แกมาเป็นคนของบ้านพลาธรอย่างเต็มตัวสักที
ขอบพระเดชพระคุณคุณท่านและคุณท่านหญิงมากนะขอรับ เป็นความกรุณาอย่างสูง กระผมสัญญาว่า กระผมจะทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต จะตอบแทนพระคุณคุณท่านอย่างสุดความสามารถเลยครับ
อ้ำเจ้าค่ะคุณหนูต้อย อ้ำ
อ้ำเจ้าค่ะ ทางนี้เจ้าค่ะ อ่า หนูแดงอ้ำเจ้าค่ะอ้ำอ้ำ
ฝืน ฝืน ไม่เห็นอร่อยเลยนางย้อย
คุณหนูแดงเจ้าคะทำไมทำอย่างนี้เจ้าคะสกปรกออกเจ้าค่ะ อีกคำนะเจ้าค่ะ
ไม่กินไม่เอาไม่กินแล้วไม่เอาไม่เอา
คุณหนูแดงค่ะ โอ๊ยหกหมดแล้วเจ้าค่ะ
ไม่เอา
คุณหนูแดงเจ้าค่ะอย่าดื้อเจ้าค่ะ
ถ้าไม่กินก็แสดงว่าไม่หิวจริงไหมล่ะขอรับคุณแดง งั้นเอามานี่ คุณต้อยครับ กินเยอะๆนะขอรับ ของดีๆทั้งนั้น
เอามาเอาข้าวของข้าคืนมาเฮ้ย นี่มึงไม่กินไงเอามาเอาก็ไหนบอกไม่กินไงเอามาเอามา อุ้ย ไอ้ต้อยไอ้บ้า
คุณแดงขอรับ
คุณหนูแดงเจ้าค่ะหยุดเจ้าค่ะอย่าเจ้าค่ะอย่าทำน้องเจ้าค่ะ
หยุดขอรับ อย่าทะเลาะกันขอรับ
อย่าเจ้าค่ะคุณหนูแดงเจ้าค่ะอย่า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 อย่าเจ้าค่ะพอแล้วเจ้าค่ะ
คุณหนูแดง
อะไรกันนะไป อะไรกัน อะไรกันลูก
ไอ้ต้อยขอรับ
ก็คุณแดงนะสิขอรับ เมื่อครู่นี้รับประทานขนมเข้าไปตั้งเยอะ พอถึงเวลารับประทานข้าวนะก็รับประทานไม่ค่อยลงนะขอรับ กระผมก็เลยจะแบ่งให้คุณหนูต้อย แต่คุณหนูแดงเขาไม่ยอมนะขอรับ
ลูกแดงเอ้ยลูกพ่อ ไอ้ลูกคนนี้ทำไมมันเลี้ยงยากเลี้ยงเย็นแบบนี้ล่ะลูกฮะ สามวันดีสี่วันไข้ อืมมามามานี่ ดูสิเนี่ยฮะ เป็นพี่ตาต้อยแท้ๆ แต่ดูตาต้อยสิโตจะเท่าอยู่แล้วเนี่ยลูกฮะ <laughs> อืม
คุณพี่เจ้าขา ระวังนะเจ้าค่ะเสื้อแต่หนูแดงเหลืออยู่นะเจ้าค่ะ
โอ้ย ไม่เป็นไรหรอกทองไพดำ หนูแดงลูก ลูกต้องกินข้าวเยอะๆนะลูกนะลูกจะได้แข็งแรงรู้ไหม นี่ ดูสิลูก อีกหน่อยนะ ลูกจะได้ครอบครองทุกอย่างที่เป็นของพระราธรทั้งหมด เพราะลูกเป็นลูกชายคนแรกของพ่อ <laughs> แล้วลูกเนี่ยจะต้องเป็นที่พึ่งของทุกๆคนนะลูก จำไว้นะ <laughs> อ่ะ เอาอย่างนี้ พ่อขอรับขวัญให้หนูแดงนะลูก นี่เป็นพระสมเด็จเจ้าคุณปู่ให้พ่อมา ต่อไปนี้นะลูก พ่อขอให้หนูแดงลูกพ่อ อายุมั่นขวัญยืน มีสุขภาพแข็งแรง ไม่มีโรคภัยเบียดเบียน กินอิ่มนอนหลับนะลูก <laughs>
ขอบพระคุณขอรับ ปัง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 
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
ตายสิ
ตายตาย
ตายตายลงไปเลย
ตายเจ้าค่ะตายตายโอ๊ยย้อยตายเจ้าค่ะย้อยตาย
ปังปังตายตายเลยตายปัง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 
ตายอีกเจ้าค่ะ
ตายเลยตายเลยเอามาเล่นด้วยสิ ปัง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 เอา
โอ๊ยเจ็บเจ็บมากเลือดออกเจ้าค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแทงหัวแทงหัว ย้อยย้อยช่วยด้วยแทงนะเหรอ
เจ้าค่ะ
ช่วยด้วย
เจ้าค่ะทำน้องเจ้าค่ะ
เฮ้ยหยุดนะ
น้องเจ้าค่ะคุณแดงคุณแดงอย่าเจ้าค่ะอย่าเจ้าค่ะ
เกเรนึกหรือขอรับคุณแดง ต้อยขอรับ แก้แค้นเลยขอรับ เอาเลยขอรับ
เอามันนี่เลย
ไม่ต้องยั้งขอรับต้อย เอาเลยขอรับ
พอเถอะจ้ะพี่บอยพอเถอะจ้ะคุณต้อยเจ้าค่ะพอเถอะเจ้าค่ะพอแล้วเจ้าค่ะพอแล้วเจ้าค่ะพอแล้วเจ้าค่ะอย่าเจ้าค่ะอย่าเจ้าค่ะอย่าเจ้าค่ะคุณต้อย
ไอ้ต้อยมึงแกล้งกู เฮ้ย
พอเถอะเจ้าค่ะอย่าตีกันเจ้าค่ะ พอเจ้าค่ะ
น้อย ห้อยพระประจำตระกูลหรือ กูอยากจะรู้นะ ว่าพระจะทำให้แกหนังเหนียวกับลูกฉันได้หรือเปล่า